ในส่วนของรถทัวร์2ชั้นด้วยกันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับจนกระทั่งสูญเสียถึง14รายคุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยเราได้ทราบจุดที่นั่งของคนขับที่นั่งของผู้โดยสารที่จากไปแล้วก็ที่รอดชีวิตอยากให้คุณผู้ชมดูตรงผังที่นั่งเปิดตั้งแต่ชั้น1ขึ้นมาก่อนนะครับเพราะแน่นอนว่าชั้น1จะเป็นจุดที่คนขับเนี่ยเป็นคน control รถทั้งหมดและอย่างที่ทุกคนสงสัยก็คือถ้ารถขับมาช้าแล้วทำไมถึงเกิดการสูญเสียจำนวนมากชั้น1คนขับก็คือสมศักดิ์ซึ่งปัจจุบันยังบาดเจ็บอยู่และคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะครับที่เราทำชื่อเอาไว้เนี่ยในแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตและก็ผู้ที่บาดเจ็บเดี๋ยวผมค่อยบอกว่าใครเป็นใครแต่ให้เห็นรายชื่อที่ปรากฏก่อนขณะเดียวกันชั้น1เนี่ยถ้าคุณผู้ชมลองนับจำนวนดูการเสียชีวิตของชั้น1เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเท่าที่ทราบก็คือ2ท่านและคุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าโซนที่เสียชีวิตเนี่ยมันก็จะอยู่โซนเดียวกันกับชั้น2เพราะคุณผู้ชมดูผังชั้น2ต่อเนื่องขึ้นมาเลยครับผังชั้น2เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นฝั่งซึ่งเสียชีวิตเนี่ยเป็นจำนวนมาก และทางฝั่งขวามือก็คือด้านบนของภาพจะเสียชีวิตน้อยที่สุดเพราะขออนุญาตถ้าเทียบกับรูปซากของรถทัวร์ตอนที่เกิดเหตุพร้อมกับผังที่นั่งคุณผู้ชมจะพบเลยว่าข้างหนึ่งของรถทัวร์เนี่ยมันหายไปทั้งแถบภาพตอนกลางวันก็ได้ครับจะได้เห็นชัดขึ้นมาหน่อยนะฮะที่เป็นซากรถ แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าข้างหนึ่งเนี่ยเมื่อมันหายไปทั้งแถบคนขับเนี่ยที่มันขออภัยผู้โดยสารที่เป็นเบาะคู่ไม่ว่าจะเป็นเลข1เลข2 5 6 9 10คือฝั่งตรงนี้จะไปกันเกือบหมดคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีฝั่งก็คือด้านบนสุดของภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือฝั่งขวาถูกไหมฮะฝั่งขวาก็จะเสียชีวิตแต่น้อยที่สุดดังนั้นถ้าเราดูเนี่ยก็คือแถบฝั่งซ้ายทั้งชั้น1กับชั้น2ตายเยอะสุดฮะ14ศพขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะเมื่อเราเห็นผังที่นั่งวันนี้1คนที่จากไปและต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจนะครับคุณผู้ชมฮะ คือเขาต้องการจะไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อเขาในวันพ่อนั่นก็คือน้องเฟิร์นเป็นนิสิตหลักสูตรการศึกษาบัณฑิตสาขาวิชาศิลปะศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒน้องสุภรัตนาเหตุทองคุณผู้ชมครับน้องเองเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตคุณผู้ชมเชื่อไหมทันทีที่ร่างของน้องมาถึงที่วัดนี่คือภาพบรรยากาศที่ทุกคนไม่อยากให้มันเป็นฮะ
ถ้าร้องแต่ก็ร้องร้องให้ร้องให้อันจะได้ไม่อันยกระบาย เข้าใจเลยก็เออพี่พร
บ้าไม่คิดถึงน้อง
เออรองแต่รองแต่ก็รองรองให้รองให้อัน
ดูน้อง
จะได้ไม่อันยกระบาย เข้าใจเลยก็เออพี่พร รองแต่ได้บายใจ คนปีปั้นไม่ใช่
น้องเจ็บไหมแม่ น้องมันทุกข์พอเราแล้ว
ก็ไปบายคุย คิดว่าลูกไปบายนะ
น้องมันได้อยู่ได้อยู่ในแม่เล่ก่อนเลยที่กากี แม่บอกแล้วแม่อยากเลยน้องได้อยู่ที่กากีจุดเก้า แม่น้องมันบอกข่าวเดียวแม่น้องอีชอบแม่แต่พอที่น้องไปนะ
ผู้ชมครับแล้วการจากไปของน้องสุภรัตนาใช่ไหม
น้องเฟิร์น
หรือน้องเฟิร์นภาพนี้บีบหัวใจมากๆคุณผู้ชมนี่คือคุณแม่ของน้องเฟิร์นนะครับน้องเฟิร์นเนี่ยเท่าที่เราดูจากผังที่นั่งน้องจะนั่งอยู่เก้าอี้เท่าไหร่นะลูกปัด
เข้าใจเลยก็เออพี่พร
43 ค่ะตรงด้านล่างฝั่งซ้ายค่ะชั้นหนึ่งเลยนะคะตรงจุดที่เข้าไปพอดีอะค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูคุณแม่ครับวันนี้ตอนที่เราไปเจอเนี่ยคุณแม่กับพี่ชายของน้องเฟิร์นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ชายน้องเฟิร์นเนี่ยเข้าไปกอดคุณแม่แล้วก็ปลอบ คืออย่าลืมนะครับคุณผู้ชมฮะว่าตัวของน้องเฟิร์นเองเนี่ยน้องได้ใบเขาเรียกว่าเป็นใบอะไรนะ
ไปเหมือนจบครูคารุอะค่ะได้
เขาเรียกว่าสอบใบวิชาชีพครูผ่านแล้ว
ค่ะ
แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้ช่อง8เราไปติดตามการไปรับศพของน้องเฟิร์นแม่เนี่ยไม่กล้าลงจากรถเลย
ค่ะ
ขออนุญาตเดี๋ยวลองเปลี่ยนภาพขวามือเป็นภาพเมื่อคืนหน่อยก็ได้นะฮะเพราะแม่เนี่ยลมจับตั้งแต่ตอนไปเอาศพลูกจากที่มูลนิธิที่ประจวบ
ค่ะ
แล้วแม่ไม่กล้าลงจากรถวันนี้พอศพลูกเนี่ย กับวันนี้ ก็คือนี่คือภาพเมื่อคืน
ใช่ค่ะเมื่อวาน
แล้วปรากฏว่าวันนี้ทันทีที่ร่างของลูกมาที่วัดแม่ก็ไม่สามารถที่จะยืนได้อีก
เสียใจมากจริงๆอะค่ะ
อย่างที่บอกคือตัวน้องเองเนี่ยสอบใบวิชาชีพครูผ่านแล้วและคุณผู้ชมรู้ไหมครับน้องกำลังจะบรรจุนะครับปี67ก็คือปีหน้า
ค่ะ
แล้วสุดท้ายน้องต้องมาจากไป นั่นคือสิ่งที่แม่เองรับไม่ได้วันนี้เนี่ยทางลูกชายเนี่ยก็เลยต้องไปกอดคุณแม่
ค่ะ
สิ่งที่แม่พูดตลอดเลยลูกจะเจ็บไหมลูกจะเจ็บไหม น้องไม่ได้ใส่ชุดให้แม่เห็นแล้วเหรอแล้วน้องเคยบอกว่าจะใส่ชุดกากีก็คือชุดของครู
ข้าราชการครู
แล้วทำไมแม่จะไม่ได้เห็น คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้ยังไงขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่มากๆคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าความฝันของน้องสุภรัตนาหรือน้องเฟิร์น เราได้มีโอกาสพูดคุยกับทางพี่ของน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้คนในครอบครัวเนี่ยเขาเล่าให้ทางทีมข่าวช่อง8ฟัง คุณผู้ชมรู้ไหมกว่าน้องจะสอบครูได้น้องเรียนเก่งมาก คุณผู้ชมครับวันนี้คุณแม่เนี่ยเอาเอกสารผลการเรียนของเฟิร์น
ใช่
แล้วแม่กับครอบครัวบอกว่าครอบครัวเราจนมากสิ่งที่น้องเฟิร์นฝันที่สุดคือน้องเฟิร์นอยากเป็นครูสอนศิลปะ น้องก็เลยตั้งใจเรียนครู
ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นเกรดการเรียนของน้องไหม น้องได้4หมดเลย
ค่ะ
นี่สมัยตอนน้องเป็นเด็กๆคุณแม่กับพี่เขาเนี่ยถึงได้บอกว่าความฝันของลูกเขามันหายวับไปกับตา
ค่ะ
ความรักในศิลปะของน้องเฟิร์นต้องบอกว่าน้องรักจริงๆคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าภาพหนึ่งอะที่คุณแม่เอาติดเอาไว้มันเป็นฝีมือลูกตั้งแต่ตอนเด็กๆใช่ไหม
ค่ะ
ภาพที่เห็นเลยนี่ฮะมันเป็นภาพลูกไก่เหรอครับ
ลูกไก่2ตัวที่น้องวาดขึ้นค่ะคือน้องใช้เวลาวาดอันรูปนี้เกือบทั้งวันนะคะแล้วก็คือน้องชอบไก่ด้วยก็เลยวาดรูปนี้มาแล้วแม่บอกว่าน้องห่วงมากไม่ยอมให้ใครแตะต้องภาพนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมมานี่ตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วเขาวาดภาพแบบนี้ได้นี่แสดงว่าเขาเก่งมากนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝีมือเขาคือ เห็นบอกว่าตั้งแต่ตอนประถม
ค่ะ
เป็นภาพวาดคุณผู้ชมดูเด็กประถมวาดรูปดิฮะเขาถึงอยากจะเป็นครูมากๆแล้วคุณผู้ชมเขาอยากเป็นครูสอนศิลปะฝีมือเขาเก่งแล้วเขารักศิลปะมาก
ค่ะ
แม่ถึงบอกครอบครัวเราจนอย่างน้อยๆเนี่ยในครอบครัวจนๆของเรามีครูสักคนเนี่ยมันก็จะเป็นเกียรติกับวงตระกูล
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีภาพสมัยตอนที่น้องๆใช่ไหม
ค่ะ
ตอนที่น้องยังเป็นเด็กน้องจะไปแข่งประกวดวาดภาพเนี่ยหลายครั้งหลายคราและชนะด้วยนะครับ
ประกาศนียบัตรเต็มบ้านแล้วก็มีเกียรติบัตรเยอะมาก
เต็มบ้านเลยฮะเด็ก เกรด4 เรียนเก่งมาก
ค่ะ
วันนี้คุณแม่ถึงบอกว่าตั้งแต่รู้ว่ารถทัวร์คว่ำ ไปเอาศพที่ประจวบแม่ไม่กล้าลงไปดูลูก
ค่ะ
แล้วยิ่งวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมเขาเอาผลงานของน้องมาวางเอาไว้อะคุณแม่ยังบอกว่าแม่ไม่กล้ากลับเข้าห้องนอนลูกเพราะทุกครั้งที่กลับไปห้องมันก็จะจำสิ่งที่แม่ต้องเห็นแต่วันนี้ไม่มีลูกอีกแล้วมีเสียงคุณแม่เปิดใจกับช่อง8นะครับขอแสดงความเสียใจกับแม่ด้วย
ผมคุยกับพี่ชายเขาบอกว่าปกติน้องจะนั่งเครื่องบินมาไม่ใช่เหรอแม่
นั้น
แล้วทำไมคราวนี้แกนั่งรถทัวร์หรือว่าแกอยากประหยัดหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ
เขาเป็นคนประหยัดกันมีอะไรก็ประหยัดมากแหละอย่างเบียร์รายใช้นี่คือประหยัดมาก
อ๋อก็เลยยอมนั่งรถทัวร์
เป็นคนเรียบร้อย
ครับ นานไหมครับนั่งรถทัวร์นั่งเครื่องบินตลอดไหมครับคุณแม่
แต่เด็กตลอดเลยนะตามที่บีนะปีเปิ้นเปิ้งงั้นมาหนังตัว
ส่วนใหญ่นั่งเครื่องบินเหรอครับ
เนี่ยเขาเป็นคนจุ้งอยู่อีกงานใหญ่
อ๋อแต่ไม่รู้คราวนี้ยังไงมานั่งเครื่องบินใช่ไหม
เขาประหยัดเนี่ยบอกเขาประหยัดเนี่ย
อืม
ปกติไม่ค่อยขึ้นตัวมันจะขึ้นเครื่องประจำเลยถ้าไม่ไปนี่ก็ไปสัง
อื
ที่รถไฟอันไม่เคยมาเลยจนไปอยู่กรุงเทพ4
ม
ปีรถไฟไม่เคยขี่
อืมอ๋อแปลว่าเรียน
คุณผู้ชมครับปกติแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าน้องจะขึ้นเครื่องใช่ไหม
ค่ะ
แต่ครั้งนี้น้องนั่งรถทัวร์ เพราะเบื้องต้นเนี่ยเข้าใจว่าเครื่องอาจจะเขาเรียกอะไรนะตั๋วหรือไฟล์อาจจะไม่พอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการขึ้นมาของน้องครั้งนี้คือเป็นการขึ้นมาซึ่งจะกลับมาหาครอบครัวแต่ มาในลักษณะที่คุณแม่ทำใจไม่ได้มันจะมีภาพเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะที่น้องเฟิร์นเองนี่ฮะเขารักศิลปะและเขาอยากเป็นครูมากๆถึงขนาดที่ว่าจริงๆมันจะมีภาพสุดท้ายน้องสอบใบวิชาชีพได้เรียบร้อยแล้วภาพที่น้องเป็นนักศึกษาครับน่าจะเป็นภาพสุดท้ายวันนี้เราได้คุยกับพี่ชายของน้องนะครับก็เลยได้สอบถามบอกว่ามันเป็นยังไงทางพี่ชายบอกว่าวันที่3 กุมภาที่ผ่านมาน้องสาวผมไปทดสอบประเมินสมรรถนะวิชาชีพครูหรือสอบใบวิชาชีพครูผ่านเตรียมจะบรรจุเป็นครูสอนศิลปะและจะเรียนจบสมัครงานเป็นครูมีนาปีหน้าแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าน้องต้องมาจากไปวันนี้ก็เลยถามบอกพี่ชายนะตอนนั้นรู้ข่าวได้ยังไงพี่ชายบอกว่าตอนตี 5ผมเองเนี่ยไปรอที่ท่ารถบขส.พัทลุงก็บอกว่าเอ๊ะปกติรถทัวร์ต้องมาถึงแล้วนะ
ค่ะ
ทำไมเนี่ยยังมาไม่ถึงจน 6:30 เกิดอะไรขึ้นลูกปัด
ค่ะ คืออยู่ๆเนี่ยน้องบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยแบตเหลือ 49% แล้วก็ขอให้พี่เนี่ยเดินทางไปรับพรุ่งนี้คือน่าจะถึงช่วงประมาณสัก 6:40 น.ค่ะปรากฏว่าพี่เนี่ยโทรไปหาน้องเพราะว่ามันนานแล้วไงคะไปรอนานแล้วไม่มีใครโทรมา
ประเด็นก็คือถามน้องบอกว่าทำไมน้องต้องกลับวันพ่อเขาบอกว่าน้องสาวอยากจะเซอร์ไพรส์พ่อครับและที่สำคัญก็คือมาทราบข่าวอีกทีคือตอนรถทัวร์ประสบอุบัติเหตุตอนนั้นพ่อแม่ใจไม่ดีเลยเพราะคาดการณ์ว่าเฟิร์นน่าจะติดอยู่ในรถทัวร์จนกระทั่ง 8 โมงเช้าจึงรู้ว่าน้องเป็น1ใน14ศพครอบครัวทำอะไรไม่ถูกครับเดินทางไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไปที่ประจวบจนกระทั่งคุณแม่ไม่กล้าลงไปดูร่างน้องพี่ชายบอกกับเราว่าผมอยากให้น้องผมกลับมาแต่ไม่ใช่กลับมาแบบนี้
เขาเลือกยังไงเขาขอ
อยากให้กลับมา
ก็คือว่า คิดถึงเรา เออ คือเขาเหมือนว่าเป็นน้องสาวคนเดียว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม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  น่ารักไหมหมายถึงว่านิสัยใจคอโอเคไหม
ครับ
อืม มีอะไรอีกไหม อยากให้ กลับมาเป็นน้องสาว
ใช่
เหมือนเดิมใช่ไหมครับอืม อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยคิดว่ามันเกิดจากความประมาทหรือว่ายังไงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเยียวยายังไงบ้างไหมครับ
ครับ
ก็อยากให้มาช่วย
ใช่เขาอยากให้
อืม
ไปตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไรอะไรแบบนี้แล้วก็
อยากให้เป็นอุทาหรณ์
ครับ
อืมปกติน้องเดินทางรถทัวร์บ่อยไหม
ปกติเวลาน้องขับมา ถ้าเกิด น้องขับรถทัวร์น้องจะขับเครื่องถ้าเกิดน้องขับจากกรุงเทพนั่งเครื่องมา
ทุกทีนั่งเครื่อง
ครับ ปกติจะสลับกัน ไปกลับ จะ ถ้าเกิด กลับมา
คุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับทางสถาบันนะครับมสวใช่ไหม
ค่ะ
เขาได้แสดงความเสียใจเพราะน้องเพิ่งสอบได้ใบวิชาชีพครู
ค่ะ
ข้อความของทางมสวเขาเขียนไว้อะไรว่ายังไงลูกปัด
เขาเขียนบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับน้องเฟิร์นนะคะที่ถึงแก่กรรมแล้วขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งเพราะน้องจากไปในช่วงของวันที่ 5 ธันวาคมช่วงประมาณ 1:42 น.ค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นนิสิตปี 4 แล้วนะครับกว่าจะส่งลูกเรียนจนจบ กว่าเด็กคนนี้จะ ขวนขวายใฝ่รู้จนกระทั่งมีความสามารถสุดท้ายก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ ฟ้ามาพลากไปเลยฮะ และที่สำคัญเมื่อกี้เราพูดถึงน้องเฟิร์น
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเพิ่งแจ้งกลับมาพร้อมกับภาพนี้ครับคุณผู้ชมดูภาพนี้นะครับทุ่มครึ่ง คุณแม่ไปเอาผ้าห่มหมอนที่นอน มานอนกับลูกใช่ไหม
จะขอเฝ้าลูกสาวค่ะอยากจะอยู่ใกล้ๆลูกสาวเท่าที่เวลายังเหลืออยู่ก่อนที่จะเผาร่างน้องค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าญาติๆคอยบีบแขนนวดขาให้คุณแม่
ค่ะ
และนี่คือภาพเมื่อตอนทุ่มเศษๆที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
นั่นคือลูกของเขาแม่ไม่กลับบ้านนะฮะ แม่จะขอนอนเฝ้าอยู่หน้าโรง วันนี้ญาติๆทำยังไงก็ไม่ได้แม่ไม่ยอมกลับคุณแม่น่าจะป่วยแล้วด้วยอ่ะนี่ฮะ ความรักของแม่ญาติก็เลยต้องเอาผ้าห่มมาให้นอนใกล้ๆกับโลงของลูกสาว คุณแม่ร้องไห้ไม่ได้หยุดเลยนะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าพรุ่งนี้จะเผาลูกสาวแล้ว โอ้นี่คือพี่ชายเขาฮะ
ค่ะ
นี่ฮะเหมือนกับต้องปลอบแม่